ถึงเรื่องราวของการช่วยเหลือของทางรัฐบาลกันบ้างนะครับสำหรับคนที่เป็นหนี้นะครับแล้วก็
อืม ครับ โอ้กลุ้มใจ
ใช่แล้วก็อยากจะแบบว่าโอ้อยากจะลืมตาอ้าปากอ่ะ
อืม อืม
ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรนะครับ รัฐบาลก็เห็นความสำคัญใครที่
ครับ
แม้กระทั่งหนี้เสียแล้วแต่ท่านพอจะมีศักยภาพที่จะฮึดขึ้นมาได้นะครับ
อืม
ต้องสู้รัฐบาลก็พร้อมที่จะสู้นะครับ จึงได้มีการเปิดโครงการคุณสู้เราช่วย
ครับ ใช่แล้ว
จากเดิมเนี่ยหมดเขตไปแล้วนะ
ใช่แล้วครับ
แต่ตอนนี้ข่าวดีเลยก็คือจะมีการขยายเวลาไปนะครับ
อา
จนถึงวันที่ 30 กันยายน 68 เลยคุณบอล
ต้องถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนที่กลุ้มคนที่เครียดอยู่หาทางออกไม่ได้คุณผู้ชมครับฟังข่าวนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนตามที่กระทรวงการคลังสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.รวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยครับได้มีการร่วมกับธนาคารไม่ว่าจะเป็นสมาคมธนาคารไทย
ครับ อืม
สมาคมธนาคารนานาชาตินะครับสมาคมสถาบันการเงินของรัฐรวมถึงผู้ประกอบธุรกิจที่ไม่ใช่สถาบันการเงินหรือว่า
ครับ
non-bank บางแห่งเนี่ย
ครับ
มีการออกมาตรการตอนแรกก่อนเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย แล้วก็ลูกหนี้วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเฉพาะกลุ่มภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วยตั้งแต่เริ่มเปิดโครงการมาโน่นปีที่แล้วใช่ไหมครับ12
ครับ
ธันวาคม 2567 จนถึงล่าสุด 30 มิถุนายน 2568 ปรากฏว่ามีลูกหนี้สนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากกว่า 1,400,000 รายครอบคลุมบัญชีนะที่เขามาลงทะเบียนกันเนี่ย
โอ้ ครับ
1,900,000 บัญชี
ครับ
เยอะมากๆเลยจากการสำรวจครับข้อมูลเป็นยังไงบ้างครับ
เขามีการไปคัดกรองข้อมูลเนี่ยนะครับของคุณสมบัติลูกหนี้ของสถาบันการเงินเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 68 เนี่ยพบว่า ลูกหนี้ที่ลงทะเบียนเนี่ยมีคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการได้มีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ 6.3 แสนรายก็คือ 630,000 รายถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ
ครับ
32% ของลูกหนี้ที่มีคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการทั้งหมดก็คือ
ครับ
1.9 ล้านรายนั่นเองนะครับพอมาดูยอดหนี้เนี่ยโอ้โหหวั่นเยอะอยู่นะ
เท่าไหร่ครับ
ยอดหนี้เนี่ย 4.6 แสนล้านบาท
โอ
นะครับคิด้เป็นร้อยละ 52 ของยอดหนี้ที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการจากทั้งหมด 8.9 แสนล้านบาทนะครับทั้งนี้ทางสถาบันการเงินจะต้องเร่งติดต่อให้กับลูกหนี้เพื่อดำเนินการในการทำข้อตกลงในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับเพื่อให้การช่วยเหลือลูกหนี้นั้นเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ได้มีการกำหนดไว้ต่อไปนะครับ
อืม ครับ อย่างไรก็ตามครับภายใต้เศรษฐกิจที่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ไม่มีความแน่นอนลูกหนี้กลุ่มเปราะบางจำนวนมากครับก็ยังคงประสบปัญหาแหละไม่ว่าจะเป็นการชำระหนี้ลูกหนี้ก็ยังคงให้ความสนใจกับมาตรการคุณสู้เราช่วย
ครับ
เยอะมากๆแล้วก็สนใจอย่างต่อเนื่องด้วยแต่บางส่วนครับอย่างที่คุณบินบอกเลยคือไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้เนื่องจากว่าคุณสมบัติไม่เป็นไปตามเงื่อนไขบ้างนะครับล่าสุดครับข่าวดีนะครับอย่างที่บอกไว้กระทรวงการคลังสสช.ธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมถึงผู้ประกอบธุรกิจนอนแบงค์ที่เป็นบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคารพาณิชย์เห็นว่าควรจะขยายระยะเวลาการลงทะเบียนโครงการคุณสู้เราช่วยระยะที่
อือฮึ
1 จากเดิมสิ้นสุด
ครับ
30 มิถุนายน 2568 ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้เพิ่มเติมภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วยระยะที่ 2 ที่ยังคงยึดหลักเกณฑ์หลักการเดิมนะครับเกี่ยวกับโครงการระยะที่ 1 มีอะไรบ้างครับ
ครับระยะที่ 1 ได้แก่การช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางที่มีโอกาสรอดนะครับให้สามารถฟื้นกลับตัวมาชำระหนี้ได้ตามปกติเมื่อรายได้ฟื้นตัวในระยะข้างหน้าเนี่ยนะครับหรือว่าให้สามารถที่จะปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้น
ครับ
โดยออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้เฉพาะกลุ่มเป็นการชั่วคราวนะครับแล้วก็มีการบอกแนวทางในการป้องกันไม่ให้ลูกหนี้เสียวินัยในการชำระหนี้นะครับควบคู่กันไปด้วยซึ่งยังคงการพิจารณาคุณสมบัติของลูกหนี้ไว้นะครับในวันที่ 31 ตุลาคม 2567 เช่นเดียวกับโครงการในระยะที่ 1 นะครับดังนั้นคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยก็คือใช้หลักเกณฑ์เดิมว่างั้นเถอะ
เกณฑ์เดิมเลยเพียงแต่ว่าขยายมาสำหรับคนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการมาดูโครงการคุณสู้เราช่วยระยะที่2ครับมีการปรับปรุงเงื่อนไขของมาตรการเดิมแล้วก็มีมาตรการใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับเพื่อให้การช่วยเหลือของลูกหนี้กลุ่มเปราะบางเนี่ยครอบคลุมมากขึ้นมาดูในส่วนของลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจผู้ประกอบธุรกิจนอนแบงค์ที่เป็นบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคารพาณิชย์มีทั้งหมด3มาตรการด้วยกัน
เกณฑ์เดิม ครับ ครับ ใช่ครับ
ไล่เรียงกันไปครับเผื่อว่าใครที่ดูอยู่แล้วเครียดมากไม่รู้จะหาทางออกยังไงมาตรการแรกเลยครับก็คือจ่ายตรงคงทรัพย์คุณสมบัติคือมีการขยายคุณสมบัติของลูกหนี้ที่เข้ามาตรการเนี่ยให้ครอบคลุมกลุ่มแรกเลยครับก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่มีวันค้างชำระเกิน365วัน
ครับ
กลุ่มที่2ครับลูกหนี้ที่มีประวัติค้างชำระน้อยกว่าที่กำหนดในระยะที่1คือค้างชำระตั้งแต่1วันจนถึง30วันแล้วก็เคยปรับโครงสร้างหนี้ตั้งแต่1มกราคม 2565 เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ที่วงเงินไม่สูงมากให้สามารถรักษาทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นรถและก็สถานประกอบการเอาไว้ได้นี่คือจ่ายตรงคงทรัพย์
ครับมาตรการที่2นะครับคุณผู้ชมดูหน้าจอตามไปด้วยนะครับก็คือจ่ายปิดจบนะ
โอ้อันนี้ดี
อันนี้เขาบอกว่าจะมีการขยายเพดานภาระหนี้ของลูกหนี้บุคคลธรรมดานะครับที่เป็นหนี้เสียไปแล้วหรือว่าสถานะ NPL เพื่อให้ความช่วยเหลือเพิ่มขึ้นนะครับโดย 1 สินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะครับเช่นสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรเครดิตจะมีการขยายเพดานภาระหนี้คงค้างเป็นไม่เกิน 10,000 บาทต่อบัญชีนะครับ
ครับ
และอันที่2ก็คือสินเชื่อที่มีหลักประกันซึ่งได้มีการบังคับหลักประกันแล้วนะครับและมีวงเงินสินเชื่อไม่เกินกว่าที่กำหนดก็คือวงเงินสินเชื่อบ้านมีสินเชื่อ SME นะครับไม่เกิน5ล้านบาทต่อบัญชีสินเชื่อรถยนต์นะครับไม่เกิน 800,000 บาทต่อบัญชีสินเชื่อรถจักรยานยนต์ไม่เกิน 50,000 บาทต่อบัญชีมีการขยายเพดานภาระหนี้คงค้างไม่เกิน 30,000 บาทต่อบัญชีเพื่อให้ลูกหนี้เหล่านี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนสถานะมาเป็น จากหนี้เสียให้เป็นปิดจบหนี้แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ
นี่จ่ายปิดจบอันนี้มาตรการที่ 2 จบเลยนะครับมาดูมาตรการที่
จ่ายปิดจบ
3 กันบ้างครับมาตรการนี้สำคัญมากครับจ่ายตัดต้นนะครับซึ่งเป็นมาตรการใหม่สำหรับหนี้ที่ไม่มีหลักประกันที่มียอดหนี้คงค้างไม่เกิน 50,000 บาทต่อบัญชีแล้วก็เป็นหนี้เสียสถานะ
ครับ
NPL เขามีการปรับโครงสร้างหนี้ครับให้มีเงื่อนไขการผ่อนชำระคืนเป็นงวดและก็สามารถผ่อนชำระ2% ของเงินต้นคงค้างเป็นระยะเวลา3ปีซึ่งค่างวดที่ชำระเนี่ยจะนำไปตัดเงินต้นทั้งหมดนี่นะครับสำหรับดอกเบี้ยจะพักแขวนเอาไว้เลยไม่ต้องไปกังวลเรื่องดอกเบี้ยเลยคุณผู้ชมและจะได้รับการยกเว้นดอกเบี้ยในระหว่างมาตรการหากลูกหนี้สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดได้ช่วยบรรเทาภาระหนี้ให้กับลูกหนี้ทั้งในปัจจุบันและระยะต่อไปได้นั่นเอง
ครับ ครับ ใช่ครับใครสนใจโครงการต่างๆมาตรการนะครับคุณสู้เราช่วยระยะที่1แล้วก็ระยะที่2นะครับสามารถที่จะไปศึกษารายละเอียดแล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการได้นะครับทางเว็บไซต์นะครับที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ หน้าจอ
bot.or.th นะครับ /คุณสู้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับจนถึงนู่นยาวๆกันไปเลย30 กันยายน 68 หรือไปติดต่อที่สาขาของสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ก็ได้นะครับของสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการนะครับหรือว่าที่
ครับ
BOT Contact Center ของธปท.โทร1213 นั่นเอง
นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์นี่จ่ายปิดจบรวมถึงอีกหนึ่งมาตรการใหม่จ่ายตัดต้นด้วยนะครับทุกมาตรการก็ออกมาเพื่อช่วยลูกหนี้โดยตรงให้คุณได้ฟื้นแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้
ครับ ใช่แล้วนะครับ